สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแต่งรูปบนมือถือด้วยแอป Lightroom กันครับ และนี่ก็เป็นรูปน้ำตกวชิรธารจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก่อนอื่นผมก็เลือกโปรไฟล์ก่อนนะครับ ผมเลือกไปที่ภาพวิวฮะ จากนั้นผมก็เลือกปรับขนาดของภาพนะฮะ ผมเลือกที่สี่ต่อสามครับ จากนั้นผมก็เลือก preset ซึ่งตัว preset เนี่ยในแอป Lightroom เขาจะมีมาให้นะครับ อย่างคลิปนี้ผมเลือกไปที่ทิวทัศน์นะฮะ แล้วก็เลือก แอล เอ็น ศูนย์ สี่ ครับ จากนั้นผมก็ไปปรับโทน curve ครับ ปรับตามได้เลย จะเห็นว่ารูปมืดๆครับ ผมก็เลยปรับค่าการรับแสงนะฮะ แล้วก็เปิดส่วนที่มืดขึ้นนะครับ โดยปรับที่เงานะฮะ แล้วผมก็ไปที่เมนู Optic นะฮะ เปิดการแก้ไขเลนส์ให้มันถูกต้องกับ กล้องแล้วก็เลนส์ที่ผมใช้ถ่ายมาครับ จากคลิปนี้ผมใช้กล้องนิคอนนะฮะ จากนั้นผมก็มาปรับค่าเงาต่อนะฮะ ก็คือเพิ่มส่วนมืดนะครับ โดย กดไปที่เงาครับ จากนั้นผมก็ไปที่เมนูสี เพื่อที่อยากจะให้ สีเขียวของต้นไม้เนี่ย แบบดูสดขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็ไปที่เมนู Marking ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Gradient แบบตรง จะสังเกตเห็นสีแดงๆนะฮะ ซึ่งตรงสีแดงๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะปรับนะครับ โดยที่จะแบ่งเป็นเลเวลของความเข้มของสีแดงนะฮะ ถ้าจะสังเกตเนาะ จากนั้นเนี่ยผมก็มาปรับตรงเมนูนะฮะ ก็จะสังเกตว่าส่วนมุมซ้ายเนี่ยก็จะเริ่มสว่างขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่ผมลากไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะสังเกตว่า เนี่ยด้านล่างตรงน้ำเนี่ยอาจจะยังแบบยังมืดอยู่ ผมก็เลยไปใช้กราเดียนแบบกลมนะ แล้วก็มาปรับโดยใช้พื้นที่สีแดงๆเนี่ย เป็นตัวกำหนดนะครับว่าผมจะปรับตรงไหน หลังจากนั้นผมก็ไปที่เมนูสีครับ เนี่ยก็จะเลือกไปที่สีส้มนะครับ เพราะจะสังเกตเห็นตรงน้ำตกเห็นไหม ตรงหินนะ ตรงหิน จะปรับตรงหินก่อน จากนั้นผมก็ไปที่สีเหลืองครับ แล้วก็ไปที่สีเขียว จะสังเกตว่า สีของต้นไม้นะฮะจะเปลี่ยนไปนะครับ จากนั้นผมก็ไปที่เมนูรายละเอียดเพื่อที่อยากจะปรับลดความคมชัดลงนิดนึงฮะ แล้วก็เพิ่ม marking นะครับ แล้วก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะฮะ โดยที่ไปที่รูปร่างแล้วก็จำกัดการครอปตัดนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปที่โปรไฟล์อีกทีครับ ก็คือเลือกไปที่ Adobe ภาพวิวฮะ และนี่คือรูปก่อนและหลังแต่งครับผม